Amazing Tarot Amazing Tarot ว้าว Amazing Tarot.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่พลังงานความรักราศีนะคะ นั่นหมายถึงว่าราศีที่กำลังคุยอยู่กับคุณ หรือคนที่เกิดนักษัตรอะไรที่กำลังคุยอยู่กับคุณ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะหมายวันนี้เราจึงมาจัดเต็มให้ในเรื่องพลังงานของเนื้อคู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เปิดใจกว้างๆนะ เพราะว่าคลิปนี้เรามาทำนายทายทักคนที่คุณกำลังคุยอยู่บางทีเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ คลิปนี้พลังงานนี้เป็นของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีเมถุน ราศีตุล แล้วก็ราศีกุมนะคะ ลัคนาเมถุน ลัคนาตุล ลัคนากุม ฟังแรนดอมนี้ไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นนะคะ นักพยากรณ์ขอเป็นตัวแทนหยิบให้ในพลังงานของหัวใจคุณหน่อยนะคะว่าแหม่ตุ้มตุ้มต่อมต่อมหรือยังเจอคนคนนั้นแล้วหรือยังนะ เจอหรือยังเอ่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าจุดเชื่อมโยงพลังงานนะคะ ของคุณนั้นเป็นพลังงานแบบใด กับหัวข้อที่ว่าความรักคนที่คุณกำลังคุยมีปฏิสัมพันธ์สื่อสารกันอยู่ คนคนนั้นมีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณใช่หรือไม่ โอ้โห ขึ้นมาเป็นพลังงานของความรัก ความรุ่มหลง ความรู้สึกพิศวาส ความคลั่งรักเกิดขึ้นแล้ว ความหึงหวงนะ เกิดขึ้นนะคะ คุณได้เจอความรักครั้งนี้แล้วนะคะ อาจจะเป็นความรักทางไกล ความรักออนไลน์ ความรักที่มีเหตุและผลของอุปสรรคที่เรียกว่าระยะทางเกิดขึ้น The Lover ค่ะ พลังงานของคู่รักคู่สัมพันธ์นะ เป็นตามเส้นของโชคชะตาค่ะ แต่คู่รักของคุณต้องใช้คำว่าคนอื่นจะราบรื่นอย่างไรของเรามีจุดที่เรียกว่าการพิสูจน์รักแท้แหมความรักก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนคนอื่นเขานะ จะโรยด้วยกลีบกุหลาบก็ไม่โรย แต่อย่างน้อยรู้แล้วแหละว่าเรามีความรักเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เปลี่ยนพลังงานหน้าไพ่นะคะ เรามาเข้าสู่ไพ่เล่าเรื่อง ไพ่กำลังจะบอกว่าความรักของคนคนนี้ที่เข้ามาราศีอะไรหรือนักษัตรอะไรนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงภาพรวมนะคะ ถ้าโชคชะตานำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญ บางสิ่งบางอย่างอาจกำลังรอการกระซิบบอกคุณอยู่ในคลิปนี้ก็ได้นะคะ และคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุไม่มีเก่านะคะ ตราบใดที่คุณมาเจอในครั้งแรกถือว่าเป็นเรื่องของโชคชะตานำพาทั้งหมดนะ พลังงานนะคะ เดี๋ยวขอเฉียงนิดนึง พลังงานของดวงชะตานะคะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่อยากสนใจเรียนไพ่ยิปซีหรือสนใจคู่มือไพ่78ดอประตูชีวิตทั้ง78บ้านลองเอาไปเรียนรู้เองก่อนยินดีเสมอนะคะก่อนอื่นนะคะนักพยากรณ์ขอเป็น พลังงานในการนำพาในเรื่องของพลังงานการพยากรณ์คลิปน่ารักน่ารักนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะนะทุกการเข้าฟังของคุณเปรียบเสมือนเราได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันนะคะมาราศีดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าคุณนะคะกำลังคุยอยู่ หรือนักษัตรดังต่อไปนี้ถ้าคุณกำลังคุยอยู่เขามีโอกาสเป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะหรือเปล่าเราจะมีอุปสรรคอย่างไรได้แก่ คนที่เกิดในเกณฑ์ว้าวราศีมังกรค่ะราศีพฤษภนะคะแล้วก็ ราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันนะคะราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุม6พลังงานราศีถ้าใช่ฟังให้จบคลิปถ้ายังไม่ใช่ไปเชื่อมโยงให้ตรงกับนักษัตรนะคะพลังงานนักษัตรที่ปรากฏขึ้นนะคะเขาเป็นพลังงานของคนที่เกิดปี ธาตุดินเนาะเป็นคนที่เกิดปีมังกรปี นักษัตรเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะ ไม่ใช่พลังงานเนาะเดี๋ยวขอแจ้งแป๊บหนึ่งเป็นคนที่เกิดปี วอกระกา มะเสงมะเมีย ขานเถาะนะคะนี่คือนักษัตรของเขานะคะเมื่อคุณได้นักษัตรบางคนนะที่คุณกำลังสื่อสารอยู่อาจจะตรงแค่ราศีก็ได้หรือตรงเพียงนักษัตรอย่างเดียวก็ได้หรือตรงทั้งสองอย่างเลยก็ถือว่าชัดเจนนะคะเรามาดูในภาพรวมการเดินทางของความสัมพันธ์กันดีกว่านะ ภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ย เขากับคุณต้องใช้คำว่าไม่น่าจะเจอกันได้หรือพอเจอกันก็ไม่ได้คิด เขาก็ไม่ได้คิดรักคุณหรอกไม่ใช่แบบเจอปุ๊บตกหลุมรักโอ้ยรักแรกพบใช้กับคู่นี้ไม่ได้หรือคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะคบค้าสมาคมกับเขาพูดง่ายๆว่าต่างคนต่างไม่ได้มองกันหรือต่างฝ่ายต่างคิดว่าคนคนนั้นไม่ใช่สเปคที่เราต้องการนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะมันก็จะมีแค่บางทีคุณอาจจะเจอเขาคุยผิวเผินฉาบฉวยคือไม่ได้ซีเรียสอะไม่ได้คิดว่าจะเอาเขามาเป็นแฟนทั้งคู่อะนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะ พอเวลาที่บางคนเนี่ยที่เจอคลิปเนี้ยบางทีเนาะเคยคุยกันมานานแล้วหายกันไปแล้วก็กลับมาคุยแต่ครั้งนี้มันกลับมาในมิติใหม่ในความรู้สึกใหม่หรือบางคนเป็นคนแปลกหน้าเลยแต่เราเหมือนกับว่าคับคล้ายคับคลาแล้วการเจอกันครั้งนี้มันก็ ส่งผลให้เกิดประกายบางอย่างในหัวใจของคนทั้งคู่เพียงแต่ว่ามันเหมือนเราคับคล้ายคับคลาหรือเคยเจอหรือเคยคุยแต่ครั้งแรกอะ first time ครั้งแรกคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลย ไม่ได้รู้สึกพิเศษ ไม่ได้รู้สึกหวือหวาอะไรเลย กับคนคนนี้แม้เพียงนิดเดียว แต่มันซึมลึกจนเราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่า จากการพูดคุยธรรมดากลายเป็นรักได้อย่างไร จากการทำงานร่วมกันแบบธรรมดาธรรมดาแทบจะทะเลาะกันด้วยซ้ำเอ๊ะกลับมารู้สึกดีต่อกันได้อย่างไร หรือคุณอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่เขาเป็นลูกค้า คุยกันไปคุยกันมาก็ไม่คิดว่าเราจะมาลงเอยกันก็ลงเอยกันได้อย่างไร หรือการติดต่อโดยที่เราไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้าเป็นการติดต่อทางไกลจะด้วยงานด้วยเว็บหาคู่ด้วยความสัมพันธ์ใดก็ตามอยู่ๆมันกลายเป็นความรักเฉยเลย มันกลายเป็นความห่วงหาถวิลหาเฉยเลย มันก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเขาเรียกว่าน้ำซึมบ่อทรายหรือการซึมลึกเข้าไปในพลังงานของหัวใจคุณนะคะ ก็ก่อให้เกิดพลังงานบางอย่าง แม้ว่าเราจะต่อต้านในความรู้สึกของเราตลอดเวลาก็ตามว่าเราเนี่ยไม่ได้อยากคิดไม่ได้อยากชอบเขาพยายามต่อต้านพยายามวกวนพยายามถามตัวเองใช่หรอใช่หรอสุดท้ายก็แพ้ความรู้สึกนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้ความรู้สึกนี้ทำไมมันก่อกวนจิตใจ มันทำให้เกิดเดวิลมันทำให้เกิดมายา มันทำให้เกิดความรู้สึกที่หักห้ามใจ มักจะเผลอแวบคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เมื่อคุณได้ราศีแล้วนักษัตรเรามาดูกันค่ะว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้นะคะ ถ้าเขากำลังคุยกับคุณอยู่ เขารู้สึกกับคุณอย่างไร ขอดู5ใบค่ะ ว้าว รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวเลยนะคะ ถึงพลังงานของในใจของเขา การเริ่มต้น การมีปฏิสัมพันธ์ การพูดคุย การหาเรื่องคุย การยกแม่น้ำทั้ง5เรื่องอะไรก็ได้เพื่อมาคุยกับคุณนะคะ มีการคุยและแสดงออกถึงความเป็นคนคิดบวก เขาพยายามแสดงออกว่าเขามีความคิดก้าวหน้า มี ความเป็นผู้นำนะ มีอุดมคติแบบไหน เขาเป็นคนชัดเจนนะ เวลาคุยกับคุณ เวลาเขาจะสื่ออะไร เขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ เป็นคนแบบนั้นแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นโชคชะตาตามเส้นวาสนาที่หักเลี้ยวหักกลบอาจจะพัดพากจากกันปาหรือว่ากว่าจะได้เจอกันอ้าวทำงานที่เดียวกันตั้งนานกับไม่รู้เนี่ยแหละค่ะก่อให้เกิดเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดีได้ ดังนั้นถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร รู้สึกว่าคุณน่าคบหาอยากหาเรื่องทุกๆเรื่องอะค่ะมาคุยกับคุณ และเขาก็ชัดเจนว่าเขาเป็นคนแบบไหน บางครั้งคุณอาจจะทึ่งตรงที่บางเรื่องเขาดูแบบชิลๆแต่บางเรื่องเขาดูเด็ดขาดมากๆกับคนคนนี้นะ ถ้าคุณกำลังคุยเขาอยู่ และเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรมักมีแผน1แผน2ตลอด หรือมักจะเซอร์ไพรส์คุณในสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนะคะ โชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันแต่พอได้คุยกันคุณจะคาดเดาตัวเขาไม่ได้ เขาอยากจะมาหาคุณก็มา อยากจะทำอะไรก็ทำ บทจะเงียบก็เงียบ บทจะคุยก็คุย บทจะอารมณ์ดีก็โอ้ห้ามไม่อยู่กับเสียงหัวเราะของเขาที่ครื้นเครงนะคะอ่ะไปต่อค่ะ เราทั้งคู่ถ้ารักกันแล้วจะเป็นอย่างไร โอ้โห เมื่อเราได้มารักกันเนาะ พลังงานของเราทั้งคู่จะเป็นอย่างไร โอ้โห หึงหวงค่ะ ต่างคนต่างหึงหวง ต่างคนต่างอยากให้มีเวลาให้กัน และสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณน่ะคุยกับเขาคนเดียวหรือเปล่า แล้วคุณก็จะคิดว่าเขาอะคุยกับคุณคนเดียวหรือเปล่า มันจะเป็นพลังงานนี้ทั้งก่อนคุยกัน เขาเรียกว่าช่วงคุยกันธรรมดาจนมาคุยกันจนมีความรู้สึก หรือตัดสินใจคบแล้วมาเป็นแฟนกันแล้ว ไอ้ความรู้สึกนี้สองใบเนี้ยมันก่อกวนจิตใจคือเขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า รับหลังเราเขามีคนอื่นหรือเปล่านะคะแต่คุณก็มีความหนักแน่นมากพอกับคำอธิบายของเขาเวลาที่คุณกับเขาห่างกัน คำอธิบายของความสัมพันธ์มักจะมาจากออนไลน์ การใช้เครื่องมือสื่อสาร การโทรคุยกัน เพราะว่าพลังงานบางอย่างอาจจะส่งผลมาว่าเขาอาจจะอยู่คนละที่ คนละทางกับพลังงานของคุณ ไพ่ในตำแหน่งนี้เป็นเรื่องของความรักการสร้างครอบครัวค่ะ ดังนั้นเป็นไปได้ว่า เขาปรารถนาการสร้างครอบครัวกับคุณด้วย ดังนั้นความรักของคุณเนี่ยหนึ่งจะมีความระแวง เพราะว่ารักกันมากเกินไป ระแวงทั้งสองคนระแวงเหมือนกัน ในเรื่องเดียวกัน หึงกันในเรื่องเดียวๆกันนะ ทำไมคนในออฟฟิศถึงได้ชอบใกล้เธอจัง อารมณ์ประมาณนี้นะคะ และทั้งคู่ก็มีความ อดทนอดกลั้นที่จะฟังนะ แม้ว่าจะมีทะเลาะกันผ่านการเครื่องมือสื่อสาร ผ่านวิดีโอคอลผ่านการพิมพ์ สุดท้ายมันก็จบด้วยการบอกรักเสมอนะ ก็คือเคลียร์ใจกันได้นั่นเอง คู่นี้ไปได้เรื่อยๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขานะจะทำอะไรเพื่อคุณ หรือมีอะไรเซอร์ไพรส์คุณบ้างในอนาคตนะคะ มีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง โอ้โห เรื่องเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยมีนะคะ แค่เขาจะบอกเขาจะมีอะไรให้คุณ คุณแค่คาดเดาไม่ถูก หรือบางทีคุณก็จะเดาถูกนะ เรื่องเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ค่อยเด่นนะคะ แต่ว่าเขาจะนำพาความสำเร็จในดวงการงาน การเรียน การศึกษา หรือโปรเจกต์ที่เขาทำ หรือธุรกิจที่เขาทำเนี่ย นำมาให้คุณเสมอ นั่นหมายความว่าไอการเซอร์ไพรส์อะไรที่เกี่ยวกับความก้าวหน้าของเขาอะ คือไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แต่เขาอะจะบอกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ จะสำเร็จไปขั้นไหน จะไปถึงไหน จะไปตรงจุดไหน นี่แหละค่ะ คือการบอกคุณโดยตลอดเวลา และถ้าเขาสำเร็จหรือเขาประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่ง เขาก็จะเปย์คุณจากผลรางวัลนั้นที่เขาได้ สมมุติเขาสำเร็จโปรเจกต์หนึ่ง ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องของคำชมเชยกับเจ้านายที่มีต่อลูกน้อง แต่ตัวเขาเนี่ยจะดีใจและนำความสำเร็จนั้นมาบอกกับคุณ แล้วก็มากินข้าวกัน มานัดเจอกันดังนั้นนะคะ พลังงานของเขาอ่ะจึงเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่า เขาไม่ได้มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับตัวเขาเพราะเขามีอะไรจะบอกคุณทุกอย่างแต่ถ้าให้ของขวัญคุณอ่ะอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างแต่ถ้าเป็นเรื่องของเขาเขาจะสื่อสารกับคุณโดยตลอดเพราะเขาไม่อยากให้คุณแบบนอยหรือน้อยใจว่าบางครั้งเขาไม่มีเวลาให้ เพราะว่าในบางครั้งที่เขาไม่มีเวลาให้พอเขาประสบความสำเร็จเขาจะเอารางวัลเนี้ยมาฝากคุณด้วยนะคะก็คุณก็ต้องชื่นชมเขานะ น่าจะรักกันมากแหละก็กลายเป็นหึงหวงแบบหวงกันอะหวงกันเป็นเรื่องปกตินะคะอ่ะเราไปดูกันต่อเราขอถามโชคชะตาสงบนิ่งค่ะ สงบจิตสงบใจและสงบนิ่งนะขอถามโชคชะตาดังต่อไปนี้คุณณตอนนี้ระหว่างที่นักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot กำลังสับคุณอธิษฐานเอ่ยชื่อเขาพูดตามนะคะว่าเขาคนนี้ใช่คู่ของเราหรือไม่อธิษฐานได้เลยค่ะเขาคนนี้ใช่คู่ของเราหรือไม่เป็นตัวแทนหยิบให้ในการส่องใจนะคะไพ่ขึ้นมาค่ะเขาเป็นตำแหน่งของ การ คู่ของคุณเนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าเป็นคู่รักแต่เป็นเรียกคู่ทำมาหากิน เป็นคู่รักที่ต้องทำงานทั้งคู่ จะทำเล็กทำน้อยแต่ต้องมีเงินจากความสามารถของทั้งคู่เข้ามานะต้องบอกเอาไว้แบบนี้ดังนั้นคู่ของคุณเป็นคู่ทำมาหากินเป็นคู่สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างเงินใครจะมากใครจะน้อยแต่ต้องสร้างนะคะคู่แบบนี้นะคะใบที่สองค่ะตำแหน่งนี้คือเป็นคนเป็นความสัมพันธ์เป็นคนที่คุณตามหาและเป็นคนที่คุณมองเขาเรียกว่าเป็นคนที่คุณพยายามอยากจะได้แบบนี้โดยไม่รู้ตัวนะคะคุณจะมีความสุขมีความเป็นตัวของตัวเองแม้ว่าเราจะคบกันรักกัน คือเนี่ยเห็นไหมเป็นดวงเกื้อกูลดวงทำงานหาเงินเองทำงานเก่งหาเงินเก่งทั้งคู่นะคะเป็นคู่ทำมาหากินเป็นคู่งอมืองอเท้าไม่ได้นะคือสมมุติยกตัวอย่างเช่น สามีทำงานภรรยาอยู่บ้านแต่ภรรยาอาจจะมีช่องทางการทำมาค้าขายธุรกิจเล็กๆน้อยๆหรือออนไลน์เล็กๆน้อยๆอันนี้ถือว่าดีแค่เล็กๆน้อยๆบางทีเดือนนึงแค่หลัก500 พันถือว่าถูกต้องถือว่าเราเป็นคู่ทำมาหากินนะคะอย่างน้อยต้องทำหรือผัดกันเปลี่ยนกันนะคะคุณภรรยาเป็นคนไปออกไปทำงานเนาะอาจจะมีด้วยหน้าที่การงานตำแหน่งที่สูงกว่าเนาะนำพาการเงินคุณสามีอยู่บ้านคุณสามีอาจจะมีเรื่องของการเทรดหุ้นเล่นหุ้นหรือว่าทำ ส่องพระหรือว่าอะไรก็ต้องมีเล็กๆน้อยเพื่อสร้าง เขาเรียกว่าสร้างช่องทางการหาเงินที่เข้ามาทั้งสองทิศทางถือว่ายอดเยี่ยมนะคะเป็นคู่ทำมาหากินค่ะจะเล็กจะน้อยไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ต้องทำมาหากินว่าให้มันมีกระแสการเงินที่วิ่งเข้ากระเป๋าเรามาจากงานเล็กๆน้อยๆก็ยังดีทั้งสองฝ่ายนะคะ อีกฝ่ายจะหามากกว่าก็ไม่ซีเรียสนะเป็นคู่ทำมาหากินนะคะ คู่นี้มีเกณฑ์ที่จะมีลูกด้วยกัน แต่ต้องระมัดระวังช่วงปีอาถรรพ์นะคะ 3 5 7 แล้วก็ 11 นิดนึงนะ จังหวะการคบหาจังหวะหลังแต่งงานนะคะ ระวังนิดนึงและการพอจังหวะของการตั้งครรภ์การมีลูกก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ นั่นหมายถึงคุณอาจจะเจอบททดสอบความรัก แต่สุดท้ายก็กลับมารักกันเหมือนเดิมเนาะ กลับมารักกัน คู่นี้เป็นคู่ทำมาหากิน คู่กั้วกืน เกื้อกูล ลิ้นพันนะ คู่อุปถัมภ์ค้ำคูณนะคะ ต้องช่วยกันนะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีอ่ะ เมื่อเรารักกันมาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องระวัง คนเราจะราบรื่น มันก็หกล้มได้นะ ลื่นมากนะ ราบรื่น รื่น รื่นปรื๊ดหรือเปล่า นะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะว่า สิ่งคู่นี้จะต้องระมัดระวังคืออะไร การเข้าใจเขา การเข้าใจตรง การเข้าใจเขา การเข้าใจตัวเอง และผสมผสานเขากับเราอยู่ตรงกลางนะคะ นั่นหมายถึงว่าอาจจะ โอนอ่อนผ่อนตามซึ่งกันและกันนะคะ ความรักนะคะ จะเป็นความรักที่ดี หาโอกาสไปเที่ยวบ้างนะ หาโอกาสไปเที่ยวบ้าง สิ่งหนึ่งที่คู่นี้ควรจะมีให้กันเสมอเลยนะคะ เพื่อปกป้อง ครอบครัวของเรา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจของครอบครัวคือการกอดกันและการบอกถึงการ เหมือนแบบว่าเหนื่อยไหม สบายใจไหม ทุกข์หรอ รับฟัง เป็นทั้งผู้ฟัง เป็นทั้งผู้ระบายความเครียด คือคุณจะต้องเป็นคู่รักที่เหมือนกับว่าคอยให้กำลังใจ แต่ไม่ใช่การซ้ำเติม การซ้ำเติมจะเป็นเหมือนเชื้อเพลิงแห่งไฟนะคะ ที่ทำให้คู่สัมพันธ์นี้พัง เพราะว่าคุณเป็นคู่ทำมาหากินเนาะ ต่อให้อย่างไรก็ตามความทุกข์ใดก็ตาม คนหนึ่งทุกข์อีกคนหนึ่งต้องระบายและให้ต้องฟังในการที่เขาจะสื่อสารออกมาระบายออกมาทางใจ และเราก็กอดให้กำลังใจนะคะ หาเวลาไปเที่ยวบ้างนะคะ คู่นี้เป็นคู่ที่รักกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของ Ace of Cups นะคะ ตำแหน่งของ Page of Cups นะคะ ถือว่าดีนะคะ ตำแหน่งนี้คู่นี้ให้ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความโง่เขลา การคิดสั้น การคิดร้อน เช่นพอทะเลาะกันปุ๊บออกจากบ้าน ทะเลาะกันปุ๊บท้าเลิก ทะเลาะกันปุ๊บ ฉันขอย้ายกลับบ้าน อันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ระมัดระวังนิดนึง ถ้าคุณจะออกจากบ้านนั่นคือออกไปด้วยกันไปเที่ยวนะคะ จะดีที่สุดนะ การทะเลาะกันข้ามคืนได้นะคะ คู่นี้ เพราะคู่ทำมาหากินจะมีน้ำอดน้ำทนในการที่จะอดทนหรือว่าพยายามให้อีกฝ่ายรออีกฝ่ายใจเย็นได้ แต่คู่นี้ ต้องปรับความเข้าใจนะ ต้องปรับความเข้าใจและอย่าเดินออกจากบ้าน เดินออกจากบ้านกลายเป็นสถานการณ์เปลี่ยนนะ บอกเอาไว้ก่อน ทะเลาะกันแทบตายอยู่ในบ้านนะคะ อย่าปึงปัง อย่าโอ้ยกระแทกแดกดันท้าเลิกหรือแม้กระทั่งเดินออกจากบ้าน นะ คู่นี้เป็น The Lover ค่ะ แต่เป็น The Lover ที่ต้องคอยให้กำลังใจ และเป็น The Lover ที่เป็นเหมือนพลังของการทำช่วยกันทำมาหากิน บางคู่ถ้าเจอกันดีๆมากๆนะ คู่ทำมาหากินอ่ะ จาก ฐานะธรรมดาจะกลายเป็นหน้ามือเป็นเขาเรียกว่า รวยอะรวยแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินก็คือแบบรวยเลยนะคะ ก็ลองดูค่ะ เพราะว่าบางคน ก็เป็นคู่ที่สร้างมหาศาลเหมือนกันในเรื่องของทรัพย์สินนะคะอ่ะฝากเอาไว้เท่านี้ ส่วนใครอยากติดตามช่องนักพยากรณ์ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากเรียนไพ่นะคะ ก็ยินดีเปิดรับนะคะ ส่วนใครแชร์คลิปนี้เป็นวิทยาทานเป็นค่าครูปรารถนาผู้แชร์ทุกคนนะคะ ได้พบเจอความรักใครเจอแล้ว โพสต์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ ไปอ่านทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะเข้าไปกดหัวใจให้ทุกคนกับการได้สื่อสารแล้วก็แชร์ความรู้สึกกันนะคะ ฝากแชร์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ